สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา unbox Beyblade สองกล่อง ที่เราสั่งมาจากแอป อันแรกเป็น Unicorn Sting ตัวนี้ ซึ่งเราถามร้านมาเขาบอกว่าแท้นะ เดี๋ยวจะมาลองสแกน คิว อาร์ code ดูว่าได้หรือเปล่า แท้จริงหรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็น Wizardrod ตัวเทพ ตัวเก่ง อันนี้ถามมาก็บอกว่าแท้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองสแกน คิว อาร์ ที่อยู่ในกล่องให้ดูเลยว่ามันสแกนได้ไหม ถ้าสแกนได้ก็คือของแท้แน่นอน แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วย อันนี้คือซื้อมาลองให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่า ในออนไลน์เนี่ย มีแท้ไม่แท้ แล้วที่เราสั่งมาเนี่ย มันจะแท้หรือเปล่า ลุ้นมากนะ แต่ราคาดีอยู่ โอเค เริ่มจากกล่องแรกแล้วกัน คือมันมันมาสองร้านนะ ร้านเนี้ยใส่กล่องมา ก็ไม่มีรอยบุบสลายอะไร ส่วนอันเนี้ยใส่ถุงมาอันเดียวอะ เนี่ยดูดิ กล่องยับบูบี้ คือใครสายเก็บกล่องอะ ร้านเนี้ยไม่แนะนำแล้วหนึ่ง เพราะว่าแพ็คมาไม่ดี ใส่ถุงมาอย่างเดียว เดี๋ยวมาลองแกะดูกัน จริงๆเราก็เก็บกล่องนะ แต่ว่าคงจะไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ไม่ออก ผิดด้าน ตรงด้านนี้ กล่องอันนี้สงสัยคงต้องทิ้งแล้วล่ะ แต่ว่าโค้ดอันนี้ ไม่เป็นไรหรอก โค้ดน่ะ เพราะกว่าเราจะลงคลิป เราก็สแกนไปแล้วล่ะ น่าจะแท้อยู่นะ ดูจากคุณภาพแล้วถ้าดูจากตาเนี่ย คิดว่าน่าจะแท้อยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ของแท้ของปลอมมันก็เริ่มดูยากขึ้นนะ ที่ที่ดูหลายๆคลิปมาเขามักจะบอกว่าของแท้อะมันจะไม่ค่อยเงา ของปลอมอะเขาจะทำมาเงา ซึ่งบางอันอะทำมาดีอะของแท้ของปลอมแยกแทบไม่ออกเลย แต่เราสนับสนุนของแท้นะ เราว่ามันคุณภาพมันได้อะ มันก็เล่นได้นานอยู่ บิด ดี บี รัชเชต ห้าเจ็ดศูนย์ ส่วนนี้ตัวเบส ดูด้วยตาทุกคนคิดว่าแท้ไหม บิดดีบี งานดี เดี๋ยวมาแกะอีกกล่องหนึ่งให้ดูไปเลยดีกว่า Unicorn String เออ ไม่รู้จะปิดโค้ดทำไม สุดท้าย เดี๋ยวเราก็ต้องสแกนให้ดูอยู่ดี เออ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้กล่องดี ใครสายเก็บกล่อง ร้านนี้ ถ้าแท้แนะนำเลย โอ้ย อันนี้ดูเงาอยู่นะ จะแท้ไหมเนี่ย Ratchet ห้าหกศูนย์ แต่ใน Ratchet อ่ะ เขาก็เขียนว่าโทมี่อยู่นะ คือที่ดูมาหลายๆคนมักจะบอกว่า ถ้าเป็นแบรนด์แท้อ่ะ เขาจะมีสัญลักษณ์อันเนี้ย Takara Tomy เหมือนแบรนด์ปลอมอ่ะ เขาจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีตัว Takara Tomy ตัวเนี้ย อันนี้เราซื้อเป็นโซนเอเชียมา เพราะว่าเราจะได้ ถ้ามันแท้เราก็จะได้ไปลุ้นตัวแรในแอปอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ลองประกอบดูแล้วกัน Unicorn String Ratchet ห้าหกศูนย์ กับ Bit จี บี แต่สีมันสวยนะ ชอบสีมากเลย เดี๋ยวเราจะไปสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จะลองชูดให้ดูว่าการหมุนของทั้งคู่เป็นยังไงโอเคทุกคนหลังจากที่เราสแกนโค้ดแล้วนะ ก็คือแท้ทั้งสองร้านเลย เพราะว่าโค้ดสแกนเข้าทั้งสองร้านเลย เราเลือกเป็นโซนเอเชียมา มาลองดูกันว่าหมุนแล้วเป็นยังไง Three two one go shoot นิ่งมาก คือถ้าลงไปตรงๆก็นิ่งมาก เขาวิ่งนิ่งเลยนะ แบบไม่ ไม่ ไม่วิ่งอ่ะ เออ ลงไปนิ่งๆเลย ไม่วิ่ง เดี๋ยวลองมาต่อสู้กันดูว่าเป็นยังไง มาดูเจ้า Wizard Rod กันดีกว่า แบบยังไม่โมอะไรใดทั้งสิ้น เดิมๆ ลองกัน Go shoot Wizard Rod เขามีความวิ่งมากกว่า Unicorn Sting นะ ทั้งทั้งที่เขาเป็นสาย stamina อืม แต่ก็น่าจะถูกของเขาละ stamina เขาวิ่งได้ ทั้งคู่ไม่ใช่สายโจมตีอะนะ ก็เลยจะตีกันเบาๆนิดนึง โอเค ตาม ตามที่ทุกคนคิดแหละ ยังไงเจ้า Wizard Rod มันก็ stamina เยอะกว่าอยู่แล้ว เขาหมุนได้นานกว่าอยู่แล้ว เอามาสู้กับเจ้า Shark Scale ที่เรามีแล้วกัน เป็น Shark Scale ratchet ของ Shark Scale แต่เป็นบิต E เดี๋ยวลองกัน Shark Scale เนี่ยนะ ถ้าเอาไม่ลงตั้งแต่ทีแรกอะ ยังไงก็แพ้ stami stamina ชัวร์อ้าว ผิดคาด Wizard Rod จบก่อน หรือว่าเราชูดเบาไป เดี๋ยวลองมาอีกรอบจบ เบิร์ดซะงั้น น่าจะเป็นเพราะความสูงของ Wizard Rod เขาสูงกว่า ต่อไปมาลองดูเจ้า Unicorn Sting แบบเดิมๆ ยังไม่ได้โมใดๆอืม ดุเดือด แต่แพ้สปิน ชัวร์ ตามคาด ด้วยความที่เราเปลี่ยนเป็นบิต E ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะวิ่งได้นานขึ้นนิดนึง ใครชอบตัวไหน บอกหน่อย แล้วก็มีแนะนำคอมโบไหนเจ๋งๆ บอกเราหน่อย เผื่อเราจะเอาไปลองแปลงตามที่เพื่อนๆแนะนำ